สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์นะคะใน Instagram นะคะโดยเว็บไซต์ KM Social จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา พิมพ์ค้นหาตรงนี้ว่า KM Social ได้เลยนะ แล้วคลิกลิงก์แรกเลยค่ะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะคะสำหรับที่ใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดคนกดไลค์นะคะใน Instagram นะคะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่เลย เลื่อนหาเป็น Instagram นะคะ หรือ IG นะคะ เป็นเพิ่มถูกใจนะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy Link นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มถูกใจนะ ก็คือโพสต์นี้นะคะ Copy Link ตรงนี้ได้เลย นำลิงก์มาวางค่ะ เลือกจำนวนที่ต้องการนะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 13 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายคือ 0.4 บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะใช้บริการแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้วิธีการเติมเงิน สามารถที่จะเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ มาที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีสแกน QR code นะคะ สามารถที่จะสแกนได้ทุกธนาคารเลย แล้วก็คริปโตนะคะ แบบนี้เลย คนที่ใช้สกุลเงินเหรียญบิตคอยน์นะคะ สามารถที่จะเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้ง Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ แล้วก็ Threads นะคะ มีให้หมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูได้เลยนะ และตรงนี้ก็คือราคาต่อยอด 1,000 นะคะ สามารถที่จะคลิกคำว่าดูและสร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้ตรงนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการจะเช็คออเดอร์ของตนเองนะคะ ก็ให้มาที่ประวัติการสั่งซื้อเลย ตรงประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีการบอกทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายนะคะ ปริมาณ แล้วก็บริการที่เราเลือกนะคะ สถานะของออเดอร์เรานะคะ แล้วก็ยอดคงเหลือของออเดอร์เรานะคะ ก็จะมีแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ และถ้ามีออเดอร์ไหนที่ถูกการยกเลิกแล้วนะคะ ก็จะมีการคืนเงินผ่าน refund ตรงนี้นะคะ ตรง refund ก็สามารถที่จะเช็คยอดออเดอร์ที่ถูกยกเลิกได้นะคะ แล้วก็มีจำนวนเงินนะคะ ที่ถูกยกเลิกแจ้งให้ตรงนี้นะคะ เมื่อมีการ refund คืนเงินนะคะ เงินที่เรา ได้คืนนะคะ ก็จะคืนเข้าสู่ user ของเราตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ได้เลย โดยการส่งตัวนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ แจ้งปัญหาของเรานะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับ 5-10 นาทีนะคะ ต่อมาที่การแนะนำเพื่อนนะคะ Affiliate นะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนมีความสนใจเข้ามาใช้งานนะคะ โดยการเติมเงินเข้ามาใช้งานแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 3%นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ km-social.com นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอกลับไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ยอดใจของเรามีการเพิ่มขึ้นบ้างหรือยังนะคะ ตอนนี้ที่7ใจนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะ หลังจากที่เรารีมาแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะยอดก็เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถที่จะจิ้มลิงก์แล้วเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ